สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะครับ พบกันประจำเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ <coughs> เช้านี้วันที่สามสิบวันที่หนึ่งนะครับประธานโทษนะฮะ วันศุกร์ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดู
ท้าพิสูจน์ความหอมติดทน
ผลของเมื่อวานก่อนครับสามสิบเอ็ดนะฮะ วันนี้มีรัฐบาลไทยและก็ลาวด้วยนะครับ โอเคครับเรายัง ก็ติด จุดนี้อยู่นะครับสามจุดนี้ เริ่มที่นอย เฉพาะกิจก่อนนะฮะ ผลที่ออก หก หกเก้าสองแปดหนึ่งนะครับ เก้าสองแปดหนึ่ง แปดหนึ่งแปดหนึ่งตรงนี้ครับแปดหนึ่ง อ่ามาหนึ่งนะนี้ติดหกเก้านะครับ หกเก้าสองนะครับออกเก้าสองนะ ไม่มี น้อยกาชาตินะครับหกหกเจ็ดเก้าห้านะครับหกหกเจ็ด หกเจ็ดกับหัวนะครับหกเจ็ดแล้วก็เก้าห้านะครับ เก้าห้าฝั่งนี้นะครับ ติดตรงนี้ด้วยนะฮะ พิเศษนะครับแปดสี่ห้าสี่หนึ่งนะครับแปดสี่ห้าสี่หนึ่งอันนี้ได้เลข ที่เลขสี่นะครับ สี่หนึ่งตรงนี้นะฮะ แปดสี่ห้าสี่หนึ่งนะครับ แปด อ๋อไม่ใช่นะสี่ห้าสี่หนึ่ง น้อยปกตินะครับ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ สี่ศูนย์ห้าหนึ่งก็ได้เลขสี่นะครับ วิ่งรูดสี่นะฮะ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ อ่าน้อย วี ไอ พี หกเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่งนะครับนี่เก้าเจ็ดตรงนี้เลย หกเก้าสองหกเก้าเจ็ด แล้วก็เก้าหนึ่งนะฮะเก้าหนึ่งมีไหมไม่มีเก้าเจ็ดตัวชนฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่นะฮะเก้าเจ็ดแล้วก็ เก้าห้านะครับชนตรงนี้นะครับ สรุปแล้วตรงนี้เข้าไปที่หนึ่งอันนี้เข้าไป เข้าไปสองนะครับสำหรับ จุดนี้นะส่วน หมายล่าสุดเป็น ตัวที่วิ่งลูดนะครับ ห้าหนึ่ง เก้าสอง แล้วก็ศูนย์สี่โอมากองตรงนี้หมดเลยนะฮะ ศูนย์สี่ เก้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง นะฮะ มีเก้าสองด้วยนะครับเก้าสองนะครับเก้าสองเก้าหนึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับ มาอยู่จุดนี้หมดเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูของวันนี้ครับ ก็เป็น ลุ้นนอยไปไทยลุ้นไทยมานอยนะครับสำหรับศูนย์นะครับ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ ศูนย์สี่ศูนย์ ห้าหนึ่งนะ หนึ่งเก้าหกหกเดือนกันยานะฮะ ศูนย์สี่ศูนย์ ศูนย์แปดเป็นศูนย์นะครับสี่สองเป็นแปด แปดศูนย์ได้ศูนย์นะครับมีแถวเดียวครับวันนี้ ศูนย์แปดศูนย์นะครับ อ่าแปดแปดนะครับ แถวเดียวนะครับวันนี้ แปดแปดนะครับ ตัวเดียวเลย ไม่ค่อยเจอนะครับอาการแบบนี้นะครับแปด เก้า แปดศูนย์ แปดเจ็ด แปดหกอ้าว ลุ้นฝั่งนี้จะไปไทย หรือไม่นะครับจะไปไหมนะ ส่วนไทยมีแปดไหม ไม่มีแปดนะถ้ามีก็แปดนี่ครับแปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเก้าเก้าแปดนี้นะฮะ ถ้ามีแปดนะมีแปดเก้าตรงนี้นะที่ชน นะทีนี้ข้ามมาฝั่งนี้ด้วยนะครับ ห้าเจ็ด สี่ห้า ศูนย์สี่ศูนย์เลขสี่นะครับ ส่วนนี้ เลขสี่เลขสี่นะครับ ดูเลขสี่หน่อย เลขสี่ เจ็ดแปดหนึ่งสามห้า เดี๋ยวก็จับวินกันนะฮะ เจ็ดแปดหนึ่งสามห้า เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามเจ็ดห้านะครับ แปดหนึ่งแปดสามแปดห้านะครับ หนึ่งสามหนึ่งห้าและก็ สามห้านะครับ สี่เจ็ด สี่แปดสี่หนึ่ง สี่สามสี่ห้า ดูตัวชนหน่อยนะมีไหมแปดศูนย์แปดเก้าแปดแปดแปดเจ็ดแปดหกนะครับ แปดศูนย์แปดเก้าแปดเจ็ดแปดหก ติดแปดเจ็ด ติดเจ็ดแปดตัวเดียวนะฮะ อ่ะดูพระเอกหน่อยนะเลขห้าห้าห้า เจ็ดเจ็ด สี่ เลขห้านะครับดูชนในด้วยนะชนในมี เจ็ดไม่ชน แปดชน หนึ่งชน สาม ห้าชนนะครับ ล่างมีสี่ มี เก้านะครับนี่ครับที่ไม่ชนนะครับ เจ็ดสามสี่เก้านะครับ เจ็ดสี่ไอเจ็ดเก้าเจ็ดสี่สามสี่สามเก้านะครับ อ่ะทีนี้ข้ามมาฝั่งนี้ครับ เดือนเก้า ปีหกหก ศูนย์สี่ศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าเจ็ดแปดเก้า ตัวนี้เลขสี่นะเหมือนกันเลยครับเจ็ดแปดหนึ่งสามห้า สี่ห้าแปดเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสามแปด เจ็ดเจ็ดสองนะ อ่ะเดี๋ยวมาไล่กันหน่อยนะครับ ห้าเจ็ดแปดเก้านะครับห้าเจ็ดแปดเก้าติดที่เจ็ด แปดห้านะครับ ห้าเจ็ด แปดนะครับ เก้าหนึ่งแล้วก็สามนะครับนี่มาคัดให้อีกทีหนึ่งนะ หาเลขสามมีหนึ่งตัว สองตัวนะครับเลขหนึ่งหนึ่ง สองสามนะครับ เลขเก้าหนึ่งสองสามนะครับ เลขแปดหนึ่งสองสามสี่ เลขหกนะครับหนึ่ง เลขสองหนึ่ง เลขเจ็ดหนึ่งสอง สามสี่ นะฮะ ได้หมดเลยนะครับ ให้เลขแปดเป็นผู้นำนะครับ เป็นตัวชี้ตัววิ่งตัวรูดนะฮะเลขเจ็ดอ่าเลขแปดนะ มีหนึ่งมีเก้าใส่ตัวไหนได้ครับนี่ครับหรือจะใส่ตัว เก้านะครับใส่เก้าแล้วกันนะครับเป็นเจ็ดแปดเก้านะครับ ก็จะเข้ากับจุดนี้พอดีเลยนะครับ เข้ากับสูตรที่หนึ่งพอดีเลยนะฮะนี่ครับ ไหนล่ะเห็นไหมฮะนี่ครับ เจ็ดแปดเก้าเนี่ยครับ เจ็ดแปด เจ็ดเก้าแล้วก็แปดเก้านะฮะ เด่นเป็นเลขแปดให้นะครับวันนี้ อ่ะวิ่งรูดเลขแปดนะแปดมีตัวไหนบ้างนะครับลองไล่ดูนะครับ นี่ครับ แปดหนึ่งแปดสามแปดห้า แปดสี่ แปด หกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์ครบเลยนะครับเอาเป็นว่าไล่แปดนะครับวันนี้ มีโอกาสนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับฮานอยวันนี้แล้วก็มีไทยมีลาวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกท่านโชคดีพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ